เราเนี่ยใช้เกษตรอินเตอร์ฉีดพ่นไป3 ครั้ง สิ่งที่มันได้ก็คือมันดกอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ดกมากนี่ค่ะ แล้วก็ลูกใหญ่รสชาติดีมากสวัสดีค่ะ มาแล้วทุกคนมาช่วยเก็บแล้ว เยอะมาก ลูกใหญ่มากเลยค่ะ ขั้วเหนียวนะคะ ตัวนี้ โดยปกติแล้วเนี่ยผลไม้ที่มันเกิดขึ้นหน้าฝนเวลาได้ฝนหนักมาก ๆ มันจะก้านมันจะเหนียวนะไอ้ก้านมันจะเปราะเดี๋ยวมันจะดึงง่าย แต่ของเราเนี่ยขั้วเหนียวมากเลย ขั้วจะเหนียวค่ะ รสชาติหวานฉ่ำ เพราะว่าเราจะเอาไป รอบนี้เราจะนำไปทำไวน์ค่ะ จะทำไวน์ก่อนนะ เพราะว่าถ้าออกตลาดขายผลสดช่วงนี้มันจะไม่ค่อยดี เพราะว่าตกบ่ายเนี่ยฝนก็จะตกทุกวัน ทีนี้เราก็จะเก็บผลผลิตช่วงนี้ค่ะ ให้ออกหวานนิดนึง นะคะ ไวน์มัลเบอรี่เนี่ยเป็นอะไรที่รสชาติดีมากๆนะทุกคนบอกเลยว่ารสชาติดีมากๆ แล้วก็ขายง่ายด้วย ข้อดีของการใช้เกษตรอินเตอร์ออนก็จะขอพูดถึงนิดนึงเนาะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ โดยปกตินะคะผลไม้ ที่ให้ออกผลผลิตในหน้าฝนเนี่ยส่วนใหญ่ไนโตรเจนในชั้นบรรยากาศมันสูง มันจะต่อยอดค่ะหมายถึงว่าเวลาได้ฝนดียอดมันก็จะงาม ยอดจะงาม แต่เราเนี่ยใช้เกษตรอินเตอร์ฉีดพ่นไป3 ครั้ง สิ่งที่มันได้ก็คือมันดกอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ดกมากนี่ค่ะ แล้วก็ลูกใหญ่รสชาติดีมากเลยปกติถ้าเจอฝนแบบนี้ ผลไม้ทั่วไปมันจะจืดนะทุกคนไปลองชิมผลไม้ดูไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเป็นเงาะเป็นอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นฤดูกาลนี้มันจะจืดรสชาติมันจะจืด แต่ของเราเนี่ยรสจัดจ้าน ไม่ใช่เราเพิ่งทำรสแรกเราทำมานานเราก็จะรู้ว่าถ้าเป็นช่วงนี้รสชาติมันจะจืด แต่ของเราไม่มีจืดเลยเกษตรอินเตอร์เนี่ยสุดยอด นะคะ ถ้าเป็นหน้าแล้งนี่ยิ่งจะหวานขนาดไหนไม่รู้เนี่ยหวานแสบคอ ถ้าเป็นหน้าแล้งนะเพราะว่ายิ่งแดดดีๆรสชาติก็จะหวานนะคะทุกคน เนี่ยใครบอกว่าเก็บมันบริยาเก็บง่ายจะตายเก็บไม่ยากหรอก แต่ก็อย่างที่บอกนะเกษตรอินเตอร์เนี่ยขั้วจะเหนียวนิดนึงนะต้องออกแรงนิดนึง ไม่มีร่วง ไม่มีโรคไม่มีแมลงนะคะถ้าเกิดสมมุติว่าเราแบบจัดการดีๆอะค่ะ บางคนเนี่ยก็ปลูกมัลเบอรี่เพื่อที่จะทำไวน์โดยเฉพาะเนี่ยทุกคนดู ดำนะดำสนิทเลย ดำสม่ำเสมอรสชาติดีมาก
ตะกร้าใส่ได้กี่โลครับ
ตะกร้านี้ใช้ได้ประมาณ2 กิโล แน่นๆเลยนะแต่ถ้าลูกใหญ่ๆก็ไม่เต็มตะกร้าดี2 กิโลกว่าด้วยแต่มันต้องใช้2 มือซึ่งปกติมันจะไม่ใช้แบบนี้นะขั้วมันจะ ไม่เหนียวขนาดนี้แต่เกษตรอินเตอร์ทำให้ขั้วเหนียวถ้าเป็นปกติถ้าไม่ได้ใช้เกษตรอินเตอร์เนี่ยถ้าฝนตกขนาดนี้แล้วลูกงอมอย่างเงี้ยค่ะมันจะร่วงพื้นเนี่ยดำหมดเลยค่ะทุกคนแต่เนี้ยไม่มีร่วงเลย แล้วขั้วเหนียวมาก เนี่ยต้องออกแรงดูดิต้องใช้มือช่วยอ่ะ ถามว่าดีไหมดีมากค่ะผลผลิตเราไม่เสียหายไงคะทุกคน ผลผลิตเราจะได้ไม่เสียหายถ้าเกิดว่าขั้วไม่เหนียวเนี่ยเจอฝนเจอลมนิดหน่อยร่วงหมดแล้ว